งานมา อาจจะบังนะ
มีเพลงรุ่นใดสุด
เปิดกู
มันก็ดีเถอะ ซื้ออะไรมาเลย
โอ้ยบ่ได้ซื้อ
มีแพลตฟอร์มเลยถ่ายวิดีโอเด่น ห้างแล้วห้างอีกมึงใส่อะไรอีกเลย ว่ามันห้างแล้วห้างอีกห้างแล้วห้างอีกมันคุ้มใส่เลย
เอ้ยมันดูนะ
ชิมาน ชิมาน ดูกล้องดูกล้องอย่างไฟอย่างไร เอาวะ
เออซื้อ
อีกเลย
มึงสิเป็นหยัง
ว้าว
เอ้า
ว้าว
บ่สน
ว้าว
เสียงอึ้งข้างในปัจจุบันเลยนะ
พ่อหมอแพทย์ มาเฮียพี่แล้ว มาแผ่มาตากดินไปแล้ว
เอา
กินกล้วย เอาว่าเอา
เอาบ่เอาเดี๋ยวก็จะว่า นะ นั่นวะ เอา นี่คือบ่เล่นวะ
สาวแพ้วโทรมาหาเดี๋ยวมึง
มันสิดอกจันมาหยังมันสิดอกจันมาหยังกันมันโทรมากันมัน
กินตายได้เหรอ